ค่ะวันนี้เราก็จะมากิน ขนมนะคะ ขนมอันนี้ แล้วก็ คุณครูเป็นสีแล้วก็อะไร แล้วก็อะไร หัวใจ ลูกอมหัวใจแล้วก็เป็น ม้าโพนี่นะคะแล้วก็ My Melody นะคะ รีวิวอันไหนก่อนดีนะ
ที่นี่ที่ไหนอะ
รีวิวคุณครูเป็นสีก่อนเหรอ ไปรีวิว อ่ะกันไก่ <laughs> ใช้ปากอย่างเดียวจ้า โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาดูกันมีทั้งหมดกี่เม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเม็ดมาเดี๋ยวเรามาลองเม็ดแรก โอ้โหดูเม็ดแรกค่ะทุกคนโอเมกอด อ๋อ กอดมา เปิดดูกันเลย เปิดดูกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง ต้องอ่านคำด้วยนะ อ่ามากินเลยนะคะ เปรี้ยว อืม เป็นแบบเหมือนมะขามมะขามอ่ะ ทุกคนดูอ่านอ่าน เน้นเข้าเรียนแต่ไม่เน้นเข้าใจ หืม เปรี้ยวๆแบบ เผ็ดนิดนึงอะไรแบบนั้น หืม นี่ ต่อไปมา รีวิวไม้เมโลน้องผีนะคะ อืม อร่อยนะคะ
จารวี หน้าที่เราคือมารับวิญญาณเพื่อไปชดใช้กรรม
เผ็ดมาก
เราเองก็ไม่สามารถพลิกกรรมให้ได้
หน้าที่
ขนาดรสเปรี้ยวยังเผ็ดนะคะ ต่อไป มาเมโลผี เอากันไกลหายไปไหน
ตกแน่เลย
กินไหมคะคุณแม่
ว่ามีหยังคือสิเผ็ด
มาเปิดกัน มาเมโลผีอุ๊อุ๊อุ๊น้องอ้วน อ๋อ อืม สี่ อร่อยอยู่นะคะเป็นแบบ หวานหวานอะไรแบบนั้น
เงี้ย
<laughs> เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เอาไหมด้วยแม่ คนอ้วนอ่ะ
ผมว่ามีหยังเผ็ด
ไม่โดนคุกอ้วน
ปลา
น้องหนึ่งลูก
ไข่วันนั้นก็ห้าไข่วันนั้นเนี่ย
อร่อยไหมคะ ยังไม่กิน <laughs> ยังไม่ได้กิน จะเป็นหวานหวาน แบบหวานหวานนะคะ
ค่ะ อันนี้ยายหลานสายกินก็พาเด็กๆกินแต่ขนม ยกให้ลูกผู้เจนั่นดูสิลูกมันเป็นอะไร อันนั้นคืออะไร
มาร์ชเมลโล่
มันเมโล่ค่ะ
โอ้โห ยืดมาก
อืม ยืดตามหน้าหนูเลย
ปิ้งไหม มาร์ชเมลโล่ปิ้งอ่ะดูเดี๋ยวเราเอาไว้สองอันไว้ปิ้ง
อืมดูค่ากินด้วย
อื ม
มันทำไมค้ำคางกินวันนั้นเนาะเหนียวให้เหนียวขาด
อร่อยนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็น เรนโบว์มาร์ชเมลโล่นะคะ แกะให้ อย่าเพิ่งแกะนั่นน่ะ รีวิวทีละอย่างง่ายๆเนี่ย อันนี้ก็อ่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เลย แกะออกมา อุ๊ย มีซองอะไรอ่ะ มีซองอะไรก็เออไม่ค่อย
เยี่ยมไปซื้อทานให้แม่แน่สักสองถุงนั่นล่ะน้องแยมพาแม่ไปซื้อทานเนี่ยละไปหิ้วให้แม่ลูก
ไม่หูจักบ่
แม่บ่ฮู้จักดอกพาแม่ไปซื้อตัว แม่ฮู้จักบ่เพิ่นว่า เอาล่ะสองถุงนะ ไปเดี๋ยวค่อยมาผสมค่ะทำไมไม่ลงอะคะว่าผสมยังไงขนมอันนี้อะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องผสมเลยนะคะ
เนี่ยมีถ้วยพุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อมันเป็นรสชาติแบบไหนของเล่นนี่เนาะ
ก็แบบ
ไปลูกไว้สองถุงนั่นล่ะไปเพราะว่าทานหมดยายนั่นก็หมด
แตกในปาก หึกินตั้งแต่ตอนไหน
ปลาแย่มอยู่ไสอะ
ไปเร็วเร็วพาแม่ไปซื้อก่อน